จากรายงานล่าสุดของ IPCC จากนักวิทยาศาสตร์กว่า 195 ประเทศทั่วโลกนะคะ บอกว่าโลกของเราเนี่ยร้อนขึ้นกว่ายุคก่อนปฏิวัติอุตสาหกรรมแล้ว 1-1.2 องศาเซลเซียสนะคะ นี่จะเป็นโอกาสสุดท้ายที่เราจะสามารถหยุดหายนะของโลกได้นะคะ แต่น่าเศร้าที่ว่านโยบายสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยเนี่ยทำราวกับว่าเรามีทรัพยากรใช้แบบไม่มีขีดจำกัดนะคะ ซึ่งหนึ่งในนโยบายที่เรียกว่าทำลายล้างทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่น้อยนิดของเราในแบบที่ได้ประโยชน์ไม่คุ้มกับเสียก็คือการสร้างเขื่อนค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเขื่อนในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ การสร้างเขื่อนกั้นแม่น้ำสายหลักรวมถึงเขื่อนกันคลื่นริมทะเลค่ะ
รายการ2องศาวันนี้เราจะพาไปพูดคุยถึงปัญหาสิ่งแวดล้อมที่จะเกิดขึ้นจากโครงการสร้างเขื่อนกันค่ะ และเราจะไปหาคำตอบกันว่า โครงการเขื่อนทั้งหลายที่มีแผนจะสร้างหรือสร้างไปแล้ว ประโยชน์ที่ได้ตกอยู่กับใคร และผลเสียที่เกิดขึ้นกระทบกับใครบ้าง โดยในประเด็นแรกที่เราจะมาพูดถึงกันนะคะ ก็คือโครงการล่าสุดของรัฐบาลที่จะสร้างเขื่อน7แห่งในป่าอนุรักษ์ ซึ่งต้องสูญเสียพื้นที่ป่านับหมื่นไร่ โครงการอ่างเก็บน้ำนี้มีจุดประสงค์อะไร จะได้ประโยชน์จริงหรือไม่ ความเสียหายมีด้านไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะไปคุยกับผู้ที่ศึกษาผลกระทบเรื่องนี้อย่างจริงจัง คุณบัว อรยุพาสังขมาน หัวหน้าฝ่ายวิชาการ มูลนิธิสืบนาคเสถียรค่ะ
พี่บัวคะโครงการเขื่อน7แห่งในป่าอนุรักษ์เนี่ยค่ะมันมีที่ไหนบ้างแล้วเขาทำมาเพื่ออะไรคะ
ตอนนี้นะคะเขื่อน7แห่งนะคะในผืนป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่อะค่ะมีทั้งหมด7แห่งเนี่ยก็จะอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่5แห่งค่ะอุทยานแห่งชาติทับลาน1แห่งแล้วก็อุทยานแห่งชาติตาพระยา1แห่งในการก่อสร้างเขื่อนเนี่ยเขาก็จะมีวัตถุประสงค์หลักๆ3อย่างอะค่ะก็จะมี1แก้ปัญหาภัยแล้ง2แก้ปัญหาน้ำท่วม3แก้ปัญหาการรุกตัวของน้ำเค็มอะหลังๆก็บางพื้นที่ก็อาจจะมีแก้ปัญหาดินเปรี้ยวผสมมาด้วยค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าสร้างได้นะคะมันจะสามารถแก้ปัญหาอย่างที่เขาเคลมได้หรือเปล่าคะ
เราเชื่อว่าวิศวกรของไทยเก่งค่ะถ้าทำถูกที่ถูกจุดและทำอย่างมีส่วนร่วมอะค่ะทุกฝ่ายเห็นชอบตรงกันแล้วผลการศึกษาออกมาน่าเชื่อถือโปร่งใสเงี้ยเราคิดว่ามันน่าจะสามารถแก้ไขปัญหาได้ค่ะเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่มมีนักวิชาการออกมาให้ข้อมูลนะคะว่าหลายๆเขื่อนที่สร้างไปโดยที่ไม่มีนักวิทยาศาสตร์ทางด้าน climate change มาร่วมคิดร่วมทำในการรันโมเดลค่ะคือตอนนี้ เราต้องยอมรับว่ามันมีเรื่องของภาวะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเข้ามา มีผลกระทบค่อนข้างเยอะค่ะทำให้เขื่อนที่สร้างไปแล้วหลายๆเขื่อนปัจจุบันพบว่าไม่มีน้ำก็มีค่ะ ถ้ามันมีการศึกษาที่ทุกฝ่ายยอมรับได้ มีนักวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้เข้ามาร่วมรันโมเดลอะไรเงี้ยค่ะ เราคิดว่ามันช่วยได้อยู่แล้วทั้งการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมทั้งภัยแล้งค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขื่อนเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นมาจริงๆโครงการมันผ่านนะคะเราจะสูญเสียอะไรไปบ้าง
ถ้าสโคปไปที่ใน7เขื่อนดงพญาเย็นเขาใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของอช.ตาพระยาที่ได้เดินสำรวจอะค่ะแน่นอนพื้นที่ตรงบริเวณที่จะก่อสร้างค่ะที่พื้นที่น้ำท่วมอะมีเสือแน่ๆมีวัวแดงมีกระทิงคือสัตว์ป่าใช้ประโยชน์ในพื้นที่เยอะมากๆระหว่างที่เดินสำรวจไปมันก็จะมีรอยตีนกระทิงเต็มไปหมดเลยค่ะช้างอีกคือพื้นที่นั้นคือพื้นที่อยู่อาศัยและหากินของเขาอะค่ะในลำน้ำเองอะค่ะที่เขาเคลมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาภัยแล้งค่ะในช่วงที่ไปเดินสำรวจเนี่ยคือช่วงฤดูฝนเราเดินเข้าไปตามร่องน้ำที่เขาบอกว่าจะมีการก่อสร้างเขื่อนบริเวณนี้ไม่มีน้ำเลยค่ะ มันทำให้เราเกิดคำถามว่าถ้าก่อสร้างเขื่อนบริเวณนี้จริงๆอ่ะมันจะได้น้ำตามที่เขาอ้างถึงหรือไม่
ค่ะ
และมันกระทบต่อพื้นที่สัตว์ป่าแน่นอนนะคะ ถ้ามาอีกที่หนึ่งพื้นที่อุทยานแห่งชาติทับลานเนี่ยความจริงอ่ะมันมีโครงการอีกโครงการหนึ่งคือโครงการเชื่อมผืนป่าเรามีความพยายามที่จะให้เสือกลับเข้าไปที่ผืนป่าเขาใหญ่อีกครั้งหนึ่งค่ะโดยการทำ overpass underpass ให้สัตว์ป่าข้ามไปได้ค่ะแต่ตอนนี้เรากำลังกลับมีโครงการทำเขื่อนเพื่อที่จะทำลายพื้นที่ที่เราพยายามเชื่อมอยู่งบประมาณ 3,000 ล้านเนี่ยเรากลับจะฝังกลบโครงการตัวเองอยู่หรือเปล่าในส่วนของภาครัฐอะค่ะคือเหมือนลงทุนที่จะเชื่อมผืนป่าไปแล้วแต่อยู่ดีวันดีคืนดีก็มีโครงการน้ำที่จะตัดป่าให้เป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเข้ามาค่ะ
คือเป็นการทำงานแก้ปัญหาที่ย้อนแย้งพอสมควร <laughs> แล้วอันนี้เขาเป็นคำเคลมของเขาเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าเขาไม่ต้องการผืนป่าเยอะแยะมากมายหรอกมันเป็นพื้นที่ริมขอบป่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าคะพี่บัว
ถ้าในดงพญาเย็นเขาใหญ่อะค่ะหลายๆหลายๆจุดใน7เขื่อนบางเขื่อนขอบป่าจริงๆค่ะแต่บางเขื่อนไม่ได้อยู่ขอบแน่ๆบางเขื่อนอยู่ภายในผืนป่าแน่ๆค่ะถึงจะเป็นขอบป่าจริงอะค่ะแต่ว่าขอบป่าไอ้ตัวเนี้ยคือตัวสำคัญอย่างทับลานที่จะมาเขาใหญ่อะค่ะบริเวณจุดที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำเนี่ยหรือเขื่อนเนี่ยค่ะเป็นบริเวณที่เราเจอร่องรอยของเสือโคร่งคือมันอีกนิดเดียวเท่านั้นที่เสือกำลังจะข้ามกลับมาที่ผืนป่าเขาใหญ่แล้วแต่หน่วยงานภาครัฐเองค่ะกลับมามีโครงการที่จะตัดผืนป่าออกจากกันอีกแล้ว
คนในพื้นที่เขาว่ายังไงบ้างคะ
แน่นอนว่าถ้าคนในพื้นที่ผู้มีส่วนเสียเขาถูกน้ำท่วมค่ะเขาไม่ยอมอยู่แล้วค่ะแต่ว่าบางทีเวทีไปจัดในพื้นที่ที่ผู้มีส่วนได้แน่นอนเขาไม่เสียยังไงเขาก็ต้องอยากได้เขื่อนอยู่แล้วค่ะ
ความสงสัยว่าอย่างการทำประชาพิจารณ์กระบวนการขั้นตอนมันต่างๆเนี่ยเขาได้ไปคุยกับคนทั่วถึงนะคะหรือว่าเขาคุยกับคนแค่บางส่วนทำไมสุดท้ายเนี่ยมันเกิดผ่านขึ้นมาหรือว่าเขาไปคุยกับใคร
ยกตัวอย่างอย่างอ่างเก็บน้ำคลองมะเดื่อค่ะในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เนี่ยที่ท่วมส่วนหนึ่งท่วมพื้นที่ประชาชนนะคะประชาชนเขาก็มีคำถามกับองค์กรอนุรักษ์ที่เข้าไปศึกษาในพื้นที่ค่ะเขาก็ถามว่าทำไมเวลาเขาพูดในเวทีเนื้อหาที่เขาพูดเวลาที่เขายกมือในเวทีเขาบอกว่าทั้งหมู่บ้านเลยนะคะที่เขายกมือว่าเขาไม่เห็นด้วยที่จะสร้างเขื่อนเนี่ยผลการศึกษาเนี้ยมันทำไมมันไม่ปรากฏอยู่ในรายงานเลย เขาก็มีคำถามกับเราอยู่เหมือนกันหลายๆครั้งที่เราเจอแบบนี้แล้วก็เราก็ตอบไปได้เหมือนกันว่าทำไมสิ่งที่คุณแสดงออกมันไม่ถูกปรากฏอยู่ในรายงานหรือว่าอย่างของคลองวังมืดเองอะค่ะที่อุทยานแห่งชาติทับลานหัวหน้าพื้นที่ค่ะเป็นคนพูดเองว่าไม่เห็นด้วยต่อการสร้างเขื่อนแต่ว่าในรายงานก็ไปสรุปผลอีกแบบหนึ่งก็ทำให้เกิดข้อกังขาในความโปร่งใสของการทำรายงานเหมือนกันค่ะ
รัฐก็จะมีคำถามกลับมาว่าอ้าวแล้วถ้าเกิดว่าไม่สร้างเขื่อนมาคัดค้านกันแบบนี้เนี่ยเราจะแก้ปัญหาเรื่องของภัยแล้งน้ำท่วมดินเปรี้ยวได้ยังไงปัญหาพวกนี้มันแก้ได้โดยการที่ไม่สร้างเขื่อนก็ได้ใช่ไหมคะ
ปัญหาพวกนี้ค่ะเราต้องไปดูก่อนว่าจริงๆแล้วอ่ะเขื่อนตัวแต่ละเขื่อนที่สร้างออกมามันมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรแล้วปัญหาจริงๆในพื้นที่มีอะไรอย่างเช่นโครงการเขื่อนแม่วงอะค่ะก็เคลมเหมือนกันว่าจะช่วยแก้ปัญหาน้ำท่วมภัยแล้งทีนี้เราก็มีการศึกษาในพื้นที่ค่ะว่าตกลงปัญหาจริงๆของพื้นที่นี้ถ้าน้ำท่วมมันเกิดจากอะไร เราก็ไปศึกษาในทุกลำน้ำว่าตกลงสาเหตุจริงๆอะมันควรจะแก้ที่ตรงไหนอะค่ะพอเราสำรวจแหล่งน้ำแล้วเราก็พบว่าที่ออกข่าวทุกปีอะค่ะก็คือประสบปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่เขตตัวเมืองลาดยาวค่ะที่ออกข่าวเกือบทุกปีเลยนะคะพอมาช่วงฤดูฝนเอาละมีข่าวมาละลาดยาวตรงตลาดน้ำท่วมเราก็จะเริ่มไปศึกษาเส้นทางลำน้ำค่ะว่าตกลงปัญหาน้ำท่วมจริงๆอะมันเกิดจากอะไรกันแน่ค่ะเราเก็บข้อมูลแล้วเราก็พบว่าหนึ่งมีสิ่งกีดขวางทางน้ำแน่ๆขยะในลำน้ำฝายบางตัวที่ทำแล้วไม่เคยได้ใช้ก็มีบางตัวที่ควรจะได้ใช้ก็ถูกทุบทิ้งแล้วมันไม่สามารถที่จะใช้ในการบริหารจัดการน้ำได้ค่ะ
แล้วแนวทางการคัดค้านนะคะหลังจากนี้เราทำยังไงต่อไปได้คะคนที่ดูอยู่สามารถช่วยยังไงได้บ้างทำอะไรได้บ้าง
คือมองว่าอันดับแรกค่ะอยากให้เขาเรียกอะไรติดตามโครงการต่างๆเหล่านี้ค่ะเวลามีกระแสข่าวขึ้นมาค่ะอยากให้ติดตามอยากให้เฝ้าระวังอยากให้ทุกท่านมีคำถามและถามและหาคำตอบด้วยตัวเองก็ได้หรือว่าหาคำตอบจากผู้รู้ในพื้นที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะลองเข้าไปดูเข้าไปรู้ให้เห็นข้อมูลที่แท้จริงว่าตกลงโครงการที่รัฐเสนอมาแบบนี้มันใช่ไหม แล้วมันสามารถแก้ด้วยวิธีอื่นได้หรือเปล่าค่ะพอเราเกิดคำถามเราอยากมีส่วนร่วมเงี้ยบางทีไม่จำเป็นต้องเป็นนักอนุรักษ์ก็ได้หลายๆครั้งที่เราเจอคนที่มาร่วมคัดค้านเขื่อนเนี่ยอย่างเช่นเป็นนักออกแบบกราฟิกด้วยซ้ำพอเขาเห็นข้อมูลต่างๆเงี้ยเขาทำกราฟิกเก่งเขาก็จะเอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่มันดูฟังยากมันเข้าใจยากในเชิงของวิชาการเขามาแปลงข้อมูลให้เป็นการ์ตูนน่ารักก็มีค่ะคือทุกคนสามารถมีส่วนร่วมได้ในความถนัดของตัวเองอะค่ะเพียงแต่ว่า อาจจะต้องดูข้อมูลตั้งคำถามที่ถูกต้องแล้วก็ไปหาคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีข้อมูลอย่างแท้จริงค่ะ
กับคนที่เขายังมีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันเกี่ยวกับเขายังไงนะเรื่องเขื่อนไปจัดการในป่ามันก็อยู่ในป่าสิอยากให้พี่บัวฉายภาพให้เห็นชัดๆว่าถ้าเกิดว่าเขื่อนทั้ง7เขื่อนเนี่ยมันเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยค่ะมันจะกระทบกับพวกเราทุกคนยังไงได้บ้าง
บัวต้องบอกก่อนว่าคือตอนนี้พื้นที่ป่าประเทศไทยอ่ะมันเหลือน้อยแล้วค่ะมันเหลือแค่ 31.64% เท่านั้นเองแน่นอนว่าผืนป่ามันช่วยฟอกอากาศมันให้คุณประโยชน์มันให้อาหารมันให้แหล่งสมุนไพรมันให้แหล่งยารักษาโรคคือมันมีประโยชน์มากมายค่ะมันไม่ใช่แค่กับคนที่อยู่ในบริเวณตรงนั้นอย่างเดียวค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทำเงินทำรายได้ค่ะคือเราเชื่อว่าผืนป่าที่เหลืออยู่น้อยนี้เราคิดว่าทุกคนควรจะมีส่วนร่วมในการช่วยกันรักษาค่ะ
ไม่ใช่แค่เขื่อนในป่าเท่านั้นนะคะที่เป็นการทำลายทรัพยากร เขื่อนกั้นแม่น้ำสายต่างๆก็สร้างปัญหาไม่แพ้กัน ที่เห็นได้ชัดที่สุดก็คือเขื่อนกั้นแม่น้ำโขงที่มีไม่ต่ำกว่า 10 แห่ง ตั้งแต่ต้นน้ำในประเทศจีนไปจนถึงเขื่อนสยบุรีที่ลาว ที่กำลังทำให้แม่น้ำโขงที่เคยเต็มไปด้วยชีวิต กลายเป็นดินแดนร้าง เขื่อนกั้นแม่น้ำโขงฆ่าแม่น้ำได้อย่างไร และเราสูญเสียอะไรไปแล้วบ้าง วันนี้เราจะไปคุยกับหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านระบบนิเวศน้ำจืดอันดับต้นๆของเมืองไทย ดร.นนท์ ผานิชวงศ์ ผู้ก่อตั้งกลุ่มอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพหรือสยามเอนซิส ดร.นนท์ได้รับรางวัล อาเซียน Biodiversity Heroes คนแรกของประเทศไทย จากการสร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนอนุรักษ์ความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ
ดร.นนท์เคยเล่าว่าตอนเด็กๆเนี่ยค่ะได้ตามคุณพ่อไปตกปลาที่เขื่อนแห่งหนึ่งแล้วก็ได้เห็นสิ่งมีชีวิตในเขื่อนตั้งแต่ตอนเริ่มสร้างเขื่อนใหม่ๆจนหลังจากนั้นอีกหลายปีค่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับสิ่งมีชีวิตในเขื่อนในอ่างเก็บน้ำของเขื่อนนะคะ
เขื่อนที่ว่าคือเขื่อนเขาแหลมนะครับเขื่อนตรงนี้ตอนที่ผมไปเนี่ยสร้างได้ประมาณสัก10 ปีนะครับเขื่อนเขาแหลมเนี่ยสร้างตอนสร้างเนี่ยก็คือเขาจะท่วมป่าที่เป็นส่วนหนึ่งของทุ่งใหญ่นเรศวรแล้วก็ท่วมหมู่บ้านไปด้วยดังนั้นตอนที่ผมไปเนี่ยต้นไม้พวกตอต้นไม้ต่างๆกอไผ่อะไรต่างๆเนี่ยมันยังมีอยู่เต็มเขื่อนไปหมดเลยต้นไม้พวกนี้แล้วก็พวกเศษซากพืชต่างๆเนี่ยตอนนั้นมันก็คือมันก็เป็นเหมือนเป็นบ้านของปลาอย่างเวลาที่จะไปตกปลาหมอกันเนี่ยเราก็จะต้องไปหากอไผ่ที่น้ำท่วมนะฮะปลาหมอก็จะอยู่ตามกอไผ่หรือว่าตอนกลางคืนเนี่ยเวลาเอาไปส่องไฟผมก็จะเห็นเลยว่าไอ้พวกปลากานะครับเป็นปลาที่มันจะกินตะไคร่ตามพื้นผิวเนี่ยเขาก็จะตอดกินตะไคร่อยู่ตามไอ้ตอไม้ที่มันน้ำท่วมอยู่นะครับดังนั้นในช่วงที่เขาเริ่มสร้างเขื่อนใหม่ๆนะครับตอนที่ดินในป่าที่ยังอุดมสมบูรณ์นะครับยังเพิ่งถูกน้ำท่วมไปมันจะมีสาหร่ายมีอะไรขึ้นมานะฮะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ในเขื่อนปลาจะเยอะมากนะครับมันเหมือนปลามันมีบ้านอยู่อะจนพอเราอยู่ไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ต้นไม้ตอไม้ต่างๆมันก็เริ่มที่จะผุพังไปตามกาลเวลานะครับกอไผ่ก็หมดไปตอไม้ก็หมดไปกอสาหร่ายที่มันเคยขึ้นอยู่ตามริมฝั่งนะครับในช่วงที่ดินมันยังอุดมสมบูรณ์เนี่ยมันก็เริ่มหมดไปเราก็สังเกตเห็นชัดๆเลยว่าปลามันลดน้อยลงไป มากๆเลยตามไอ้วัสดุพวกนั้นที่มันหายไป สรุปของผมในไอ้ช่วงประมาณเกือบ20 ปีนะครับที่ผมเห็นเขื่อนไอ้ความเป็นไปของเขื่อนตรงนั้นเนี่ยก็คือว่าคือมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งแหละนะครับที่พอถ้าสร้างเขื่อนแล้วปลามันจะเยอะมากเพราะว่าปลามันจะได้ใช้ความอุดมสมบูรณ์ของความที่มันเคยเป็นป่ามาก่อนจนถึงจุดจุดหนึ่งเนี่ยเขื่อนมันก็จะกลายเป็นบ่อน้ำทั่วๆไปคือถามว่าเขื่อนมีปลาไหมมันก็มีแหละนะครับเพราะมันมีน้ำแล้วก็มันมีการขึ้นลงของน้ำอยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่าในที่สุดแล้วเขื่อนมันก็เป็นระบบนิเวศที่ไม่ได้สมบูรณ์อะไรเราจะเห็นอย่างในกรณีอย่างที่เขื่อนลำตะคองที่เคยมีปัญหาเรื่องปลาชะโดล้นเขื่อน นะครับถามว่าปลาชะโดมันก็เป็นปลาท้องถิ่นเนาะมันก็เป็นปลาล่าเหยื่อที่เป็นปลาท้องถิ่นแล้วทำไมมันถึงอยู่ดีมันถึงล้นเขื่อนทำไมปลาชะโดถึงแบบเพิ่มจำนวนลุยกินปลาอื่นจนชาวบ้านบอกว่าไม่มีปลาอื่นเลยนะครับปล่อยปลาอะไรไปชะโดก็กินหมดจุดที่มันชัดเจนก็คือว่าปลาชะโดเป็นปลาที่สามารถที่จะสืบพันธุ์นะครับสามารถที่จะวางไข่ดูแลลูกในพื้นที่อ่างเก็บน้ำที่เป็นน้ำนิ่งได้ในขณะที่ปลาอื่นซึ่งเป็นปลาเหยื่อส่วนใหญ่ปลาซิวปลาสร้อยปลาอะไรต่างๆเนี่ยพวกปลาเกล็ดพวกนี้มันต้องการอาศัยพื้นที่น้ำทุ่งน้ำท่วมต้องการน้ำที่มันหลากแล้วก็ขึ้นไปในทุ่งขึ้นไปวางไข่พอปลาพวกนี้มันติดอยู่ในเขื่อนมันไม่มีพื้นที่พวกนั้นให้มันผสมพันธุ์เนี่ยวางไข่เพิ่มจำนวนเนี่ยมันก็กลายเป็นว่ามีแต่ปลาชะโดที่เพิ่มจำนวนได้ในขณะที่ปลาที่เป็นปลาเหยื่อเพิ่มจำนวนไม่ได้นะครับมันก็เลยในสุดแล้วมันก็จะหมดไปครับ
อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในอ่างเก็บน้ำของเขื่อน
ครับ
เหนือเขื่อนใช่ไหมคะแล้วอย่างนี้ถ้ากับแม่น้ำท้ายเขื่อนเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ใช่ครับ แม่น้ำโดยรวมเลยเนี่ยมันก็คือเริ่มจากว่าปลาต้องอพยพมันมีการอพยพขึ้นลงของปลาในแต่ละฤดูกาลนะครับพอมีเขื่อนเนี่ยมันก็อพยพไปไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าเอาแล้วก็ปลาที่มันอยู่ในน้ำด้านเขื่อนลงไปล่ะนะครับอย่างที่เราดูน้ำมันก็เห็นมันก็ปกติดีนะครับน้ำด้านเขื่อนมันก็ไม่มีอะไรแต่ว่าเขื่อนเนี่ยถ้าจะสังเกตดูเนี่ยมันเป็นอ่างเก็บน้ำมันเป็นน้ำนิ่งในฤดูที่น้ำหลากลงมาเนี่ยแทนที่ตะกอนมันจะไหลไปกับแม่น้ำอ่ะเขื่อนมันเนี่ยมันเป็นแหล่งที่น้ำมันนิ่งและน้ำมันลึกเนี่ย
ค่ะ
ตะกอนมันจะถูกตกแล้วมันจะเก็บสะสมอยู่ในเขื่อนหมด นะครับดังนั้นน้ำที่ไหลออกมาจากเขื่อนเนี่ยอย่างที่มีปรากฏการณ์ที่น้ำโขงใส
อืม ค่ะ
ปิ๊งเลยนะครับ
เป็นแบบเหมือนสีฟ้าเหมือนเป็นทะเลเลย
ใช่ใช่แต่ว่ามันทะเลเลยอย่างนั้นเนี่ยก็คือว่าตะกอนเนี่ยมันตกอยู่ท้ายเขื่อนหมดนะครับน้ำมันใสออกมาเลยเนี่ยมันเป็นน้ำที่ไม่มีแร่ธาตุอะไรไหลมาเลยอย่างชาวบ้านริมน้ำโขงเนี่ยนะครับแต่ก่อนก็จะเห็นว่าเวลาช่วงฤดูแล้งเนี่ยเขาก็จะมาปลูกพืชปลูกผักกันอยู่ตามไอหาดทรายริมน้ำโขงเพราะว่ามันมีความอุดมสมบูรณ์แต่ว่าพอตะกอนต่างๆมันตกสะสมอยู่ท้ายเขื่อนหมดแล้วน้ำมันมามันก็เป็นน้ำใสปิ๊งมานะครับเราวิชาการจะเรียกว่า
ค่ะ
hungry water นะครับมันเป็นน้ำที่หิวมันหิวตะกอน
อ๋อ
มันก็จะเก็บตะกอนมาทั้งตะกอนที่อยู่ริมฝั่งตะกอนที่อยู่ตามฝั่งต่างๆมันก็จะทำให้เกิดตลิ่งมันพังเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้เป็นอันที่ผม ได้เคยเขียนบทความไว้ว่าเนี่ยมันทำให้อย่างแม่น้ำโขงเนี่ยมันทำให้เกิดการเสียดินแดนนะมันเกิดการช้าของตะกอนอยู่ตลอดเวลานะครับทั้งตลอดแนวเลยนะครับจะเห็นว่าแม่น้ำโขงในช่วงหลังเนี่ยมันเกิดการพังตลิ่งพังเยอะมากนะครับซึ่งอันนี้ยาวไปถึงอย่างในกรณีของปากแม่น้ำทั้งแม่น้ำเจ้าพระยาปากแม่น้ำแม่กลองนะครับซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเคยได้รับตะกอนจากระบบนิเวศจากน้ำที่ไหลลงมานะครับในปัจจุบันคือพอมีเขื่อนมีอะไรกั้นอยู่เนี่ยมันก็ทำให้ตลิ่งพัง
ค่ะ สงสัยเรื่องการอพยพของปลาทำไมมันต้องไปวางไข่ที่ต้นน้ำอะคะมันที่กลางน้ำหรือปลายน้ำไม่ได้เหรอคะ
ต้องบอกมีปลาหลายประเภทนะครับมันมีปลาประเภทที่วางไข่อยู่ในที่ที่เขาอาศัยอยู่กับมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาจะต้องอพยพขึ้นไปเหนือน้ำคือยกตัวอย่างอย่างนี้ครับสมมติว่าเอาว่าตอนนี้น้ำไหลจากทางนี้นะครับจากซ้ายไปขวาปลาชนิดนี้ถิ่นอาศัยที่เหมาะสมของเขาสมมติว่าอยู่ตรงนี้อยู่ทางขวามือไข่เขาเนี่ยสมมติว่าใช้เวลา2วันนะครับถึงจะฟักเป็นตัวสมมติว่าเขาวางไข่ตรงนี้นะครับไข่ซึ่งว่ายน้ำไม่เป็นดูแลตัวเองไม่ได้เนี่ยนะครับก็จะถูกน้ำพัดไหลไปนู่นกว่าลูกปลาจะคลอดเนี่ยไปนู่นแล้วนะฮะมันอยู่ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่พ่อแม่ปลาทำก็คือสมมติก็อยากให้ลูกเขาอยู่ตรงนี้เขาก็ต้องว่ายน้ำอพยพขึ้นไปกะว่าน้ำไหลใช้เวลาประมาณ2วัน
ค่ะ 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 อ๋อ
นะครับเขาไข่เสร็จใช่ไหม2วันไข่ก็จะถูกน้ำพัดถูกไหลมาเรื่อยๆนะครับ2วันฟักพอดีจุดที่ลูกปลาต้องการอยู่พอดี
ค่ะ อ๋อ
อย่างเงี้ยอาจจะเป็นทุ่งน้ำท่วมหรือว่าลูกปลาก็ไหลเข้าไปอาศัยอยู่ในที่ที่เขาอยากอยู่ปัญหาก็จะเกิดขึ้น
ค่ะ
ในวันที่ว่าสมมุติเราไอ้จุดที่ลูกปลาจะอพยพเนี่ยมันมีอะไรสักอย่างไปกั้นอยู่มันไม่ใช่จุดที่เหมาะสมไม่ใช่จุดที่ออปติมัมของพ่อแม่ปลาที่อยากจะไข่ละนะครับสมมุติเขาตัดสินใจว่าโอเคไข่ตรงนี้ก็ได้มันก็คือลูกปลามันก็จะถูกไข่มันจะถูกน้ำพัดเลยไป หรือว่าบางชนิดเนี่ยถ้าไม่เหมาะสมจริงๆเขาไปถึงไม่ไปไม่ถึงจุดที่เขาต้องการไข่เนี่ยเขาก็ไม่ไข่นะครับก็ไข่ก็ฝ่อก็เลิกแยกย้ายกันไปไม่มีการผสมพันธุ์เกิดขึ้น
อ๋อ
ทีนี้สมมุติว่า มีเทคโนโลยีมหัศจรรย์สักเทคโนโลยีหนึ่งนะครับซึ่งสามารถพาพ่อแม่ปลาข้ามเขื่อนนี้ไปได้อันนี้เรายกตัวอย่างใกล้ๆตัวอย่างเขื่อนแม่น้ำโขง
ค่ะ
บันไดประโจนนะฮะซึ่งเป็นต้นแบบมาจากต่างประเทศนะครับประเทศที่ออกแบบเนี่ยคือเขามีปลาแซลมอนปลาแซลมอนก็คือจะกระโดดตึ้งตึ้งตึ้งข้ามไปปลาแซลมอนไข่เสร็จ
อ่าปันไดประจน ค่ะ ค่ะ
นะครับพ่อแม่ปลาจะตาย นะครับลูกปลาเนี่ยจะอาศัยอยู่ที่ต้นน้ำจนโตประมาณนี้
ค่ะ
ลูกปลาถึงว่ายน้ำกลับลงไปพวกลูกปลาพวกนี้ก็โดนเทอร์ไบน์เขื่อนโดนอะไรไปบ้างแต่มันว่ายน้ำได้แล้วมันก็รอดแต่ลูกปลาบ้านเราเนี่ยมันเป็นอย่างที่ผมบอกยกว่าจากปลาแปบแล้วกันนะปลาแปบข้ามเขื่อนนี้ไปได้นะครับขึ้นไปถึงจุดที่ปลาแปบจะวางไข่นะปลาแปบวางไข่เสร็จไข่ไหลกลับมาครับเจอเขื่อนไข่ก็จะตกอยู่ใต้เขื่อนลูกปลาฟักออกมามันก็อยู่ในอ่างตรงนั้นมันหรือมันอาจจะไม่ฟักด้วยซ้ำไปเพราะว่าการที่มันจะฟักได้เนี่ยมันจะต้องได้รับอุณหภูมิหรือปริมาณออกซิเจนที่เหมาะสมได้รับการกลิ้งไปกลิ้งมาลอยไปลอยมาอะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าตกนิ่งๆจมโคลนอยู่
ค่ะ อืม
นะครับดังนั้นก็อีกแหละแม้จะข้ามไปได้เนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่าลูกปลามันจะรอดเหมือนกัน
อา
นะครับแต่ย้อนกลับไปที่อย่างเทคโนโลยีที่มีการใช้กันในแม่น้ำโขงอย่างบันไดปลาโจนที่ผมบอกนะครับอย่างเขื่อนที่มีการสร้างในลาวอย่างเขื่อนไชยบุรีอย่างเงี้ยนะครับก็ใช้ฝรั่งจากประเทศยุโรปมาออกแบบอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็นั่นแหละออกแบบให้ บันไดปลาโจนมันก็คือออกแบบให้กับกลุ่มปลาที่ตัวไม่ใหญ่มากแต่ว่าอย่างที่ผมเห็นตอนที่เขามีอัดวิดีโอมาอะไรเงี้ยเขาเอาปลากดคังปลาแค้มาเขาก็ใช้ลูกปลาตัวเท่านี้ มันทดสอบกับความเร็วของเรานะครับแต่ว่าพ่อแม่พันธุ์ปลากดคังมันตัวเท่านี้นะฮะอย่างปลาบึกเราอย่างเงี้ยมันยาว5เมตรหนัก300โลนะครับมันไม่มีเทคโนโลยีไหนที่จะ
อืม อ๋อ ค่ะ เออ
เอามันข้ามไปได้อยู่แล้ว
อยากให้ดรนนท์เล่าขยายความให้ฟังค่ะว่าเขื่อนแม่น้ำโขงนะคะมันส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อมยังไงได้บ้าง
คือแม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่สายหลักสายหนึ่งซึ่งมีความหลากหลายทางชีวภาพสูงมากนะครับในระบบนิเวศของแม่น้ำโขงเนี่ยมีปลาน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอย่างปลาบึกที่ผมบอกกับปลาตัวจิ๋วๆอย่างไอปลาซิวไมครอสนะครับปลาซิวแคระ3จุดซึ่งตัวเล็กมากตัวแบบว่าเป็นหนึ่งในผมต้องเรียกว่ามันเป็นหนึ่งในสัตว์มีกระดูกสันหลังที่อาจจะมีขนาดเล็กที่สุดในประเทศไทยเราไปสร้างเขื่อนกันไว้แบบนั้นอย่างที่ผมบอกเล่าไปแล้วก็คือปลาพ่อแม่พันธุ์ในแม่น้ำโขงมันเป็นปลาขนาดใหญ่แต่ปลาใหญ่เนี่ยมันเป็น ส่วนที่เป็นความสำคัญของระบบนิเวศอ่ะมันทำหน้าที่ในป่ามันก็เป็นเหมือนเสือเป็นเหมือนช้างเป็นเหมือนกระทิงอะไรที่แบบว่าเป็นตัวเบิกนำป่าเป็นตัวที่อย่างช้างก็จะคอยดึงอาหารลงมาให้สัตว์เล็กกินอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นมันเป็นคีย์สโตนเป็นชนิดที่มีความสำคัญทั้งนั้นนะครับซึ่งชนิดพวกนั้นเนี่ยมันไม่สามารถที่จะอพยพผ่านเขื่อนได้
ค่ะ ค่ะ แล้วเขื่อนเนี่ยมันส่งผลต่อปริมาณก๊าซเรือนกระจกยังไงบ้างคะดรนนท์
ครับเพราะว่าเวลาเราไปสร้างเขื่อนเนี่ยคือเราส่วนใหญ่เราไปสร้างในป่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าป่าเนี่ยมันก็เป็น carbon sink ที่หนึ่งนะครับมันเป็นจุดที่มันเก็บสะสมคาร์บอนอยู่แล้วนะครับเริ่มแรกตั้งแต่เริ่มไปตัดป่าเลยเนี่ยนะครับอันนั้นก็คือคาร์บอนลบคาร์บอนเราบวกไปส่วนหนึ่งละนะครับเพิ่มไปส่วนหนึ่งละเวลาไปตัดป่าแล้วเนี่ยยังไงมันก็ยังเหลือซากพืชซากสัตว์ซากอะไรที่ตกค้างอยู่ในดินเวลาเราไปกั้นเขื่อนให้มันเกิดน้ำท่วมขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะเกิดการย่อยสลายที่เรียกว่าอะไรไม่มีออกซิเจนนะครับไม่มีออกซิเจนเนี่ยข้างล่างมันจะเกิดเป็นมีเทนหรือก๊าซไข่เน่าขึ้นมาเราจะเห็นเวลาน้ำมันเน่าเนี่ยที่มันเดือดขึ้นมาปุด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 เนี่ยอันนี้คือก๊าซไข่เน่าที่มันเกิดขึ้นอยู่ในชั้นดินซึ่งมีเทนเนี่ยมันเป็นก๊าซเรือนกระจกที่มันเก็บความร้อนได้ดีกว่าคาร์บอนไดออกไซด์ถึง20 เท่า
มันมีตัวอย่างของกรณีต่างประเทศนะคะที่เขารื้อเขื่อนแล้วฟื้นฟูระบบแม่น้ำใหม่มันมีผลเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ตอนนี้คือในประเทศต้องเรียกว่าส่วนใหญ่เป็นประเทศพัฒนาแล้วหลายประเทศนะครับที่เริ่มรู้ตัวว่าการสร้างเขื่อนเนี่ยมันทำลายระบบนิเวศในแม่น้ำในแหล่งน้ำจริงๆนะครับแล้วก็พอถึงจุดหนึ่งเขาก็เริ่มรื้อเขื่อนกันแล้วนะครับในอเมริกาในยุโรปในญี่ปุ่นจะเห็นมีโครงการรื้อเขื่อนที่เก่าแล้วอยู่เรื่อยๆนะครับซึ่งการรื้อเขื่อนเนี่ยรื้อแล้วส่วนใหญ่แล้วก็เท่าที่ติดตามเนี่ยทุกอย่างก็คือระบบนิเวศของแม่น้ำมันดีขึ้น
อืม
จริงๆนะครับปลาก็กลับมาไอ้ปลาที่แบบว่าไม่อาจจะไม่เคยขึ้นมาวางไข่ในบริเวณต้นน้ำตรงนี้มา 50-60 ปีตั้งแต่สร้างเขื่อนมาพอรื้อเขื่อนไปแล้วเนี่ยมันก็กลับมาได้อุดมสมบูรณ์ในระดับหนึ่งคือต้องบอกว่าจริงๆแล้วธรรมชาติค่อนข้างที่จะมีความยืดหยุ่นแล้วก็ให้โอกาสกับมนุษย์เสมอนะครับทำอะไรผิดไปเนี่ย 50-60 ปีเราแก้ไขให้ถูกต้องเนี่ยมันก็สามารถที่จะฟื้นคืนได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะปลาเนี่ยปลาเป็นสัตว์ที่เรียกว่าอะไรเขาออกลูกเยอะแต่ว่าอัตรารอดน้อยปลาส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะครับดังนั้นถ้าสร้างระบบนิเวศให้เหมาะสมกับเขาเมื่อไหร่เนี่ยประชากรเขากลับมาค่อนข้างเร็ว
ค่ะ จากที่ฟังมาเนี่ยปั๊มยังไม่เห็นข้อดีจริงๆจังของเขื่อนเลยค่ะจริงๆแล้วมันมีข้อดีอะไรบ้างไหมคะหรือว่าจริงๆแล้วมันมีแต่ผลเสีย
ผลประโยชน์หลักที่เวลาพูดกันก็จะ1ก็คือเรื่องไฟฟ้านะครับ2ก็คือเรื่องเก็บน้ำเพื่อการเกษตรนะครับ3ก็คือป้องกันน้ำท่วมไอ้จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะเป็นแหล่งจับปลาอะไรนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นเรื่องรองละนะครับ50 ปีที่แล้วเนี่ยไฟฟ้าจากเขื่อนมีความสำคัญกับประเทศไทยจริงๆนะครับตอนนั้นถ้าย้อนกลับไปดูสถิติเนี่ยไฟฟ้าจากเขื่อนเนี่ยคิดไปประมาณ 50% ของไฟฟ้าที่ประเทศไทยใช้ทั้งประเทศ เวลาผ่านไปจนมาถึงวันนี้ตอนนี้ไฟฟ้าจากเขื่อนเหลืออยู่ประมาณ 8% ที่เหลือส่วนใหญ่แล้วจะเป็นแก๊สธรรมชาตินะครับที่เราขุดมาจากอ่าวไทย แล้วเราก็เริ่มมีเทคโนโลยีที่สามารถที่จะผลิตกระแสไฟฟ้าเป็นแบบชีวมวลหรือโซล่าหรืออะไรได้ที่เป็นไฟฟ้าขนาดเล็กซึ่งมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าเขื่อนขึ้นมาแล้วคือเรามีเทคโนโลยีเพียงพอที่จะไม่ต้องพึ่งพาไฟฟ้าจากเขื่อนแล้วก็ได้นะครับอย่างในปัจจุบันเนี่ยไฟฟ้าที่รับเข้ามาจากเขื่อนในประเทศลาวเนี่ยเข้ามาทางภาคอีสานเนี่ยมันกลายเป็นว่าทำให้ไฟฟ้าพลังงานทางเลือกต่างๆทางภาคอีสานเกิดไม่ได้นะครับเพราะมันถูกไฟลาวยัดเข้ามาเต็มหมด
นอกจากประโยชน์เรื่องการผลิตไฟฟ้า ประโยชน์หลักของเขื่อนอีก2ประการที่ดร.นนท์ได้เล่ามาก็คือการกักเก็บน้ำเพื่อใช้ในการเกษตร และการแก้ปัญหาน้ำท่วม ซึ่ง2ประเด็นหลังนี้ทั้งดร.นนท์และก็คุณบัวก็เห็นตรงกันว่าสามารถใช้วิธีอื่นที่กระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยกว่าในการแก้ปัญหาได้ เช่น ถ้าเป็นเรื่องของการเกษตร รัฐควรส่งเสริมให้เกษตรกรสามารถบริหารจัดการน้ำด้วยตัวเอง หรือเกษตรกรเองสามารถปรับตัวโดยการปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ ส่วนเรื่องน้ำท่วม ควรกลับไปพิจารณาสาเหตุแท้จริงที่ทำให้เกิดน้ำท่วม แล้วแก้ปัญหาจากตรงนั้น น่าจะเป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนแล้วก็เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากกว่าค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อ 50 ปีที่แล้วเรามีป่าอยู่ 50% วันนี้ป่าเราเหลืออยู่ประมาณ 30% ของพื้นที่ละนะครับซึ่งตามหลักการโดยรวมแล้วเนี่ย 30% เนี่ยมันคือเป็นมินิมัมแล้วมันเป็นส่วนที่น้อยที่สุดที่ประเทศประเทศหนึ่งมันควรจะมีป่าอยู่แล้วนะครับน้อยไปกว่านี้เนี่ยฝนมันจะไม่ตกต้องตามฤดูกาลน้ำมันจะท่วมน้ำมันจะอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่ควรจะน้อยไปกว่านี้ละดังนั้นมันถึงจุดที่เราควรจะบอกให้มันพอได้แล้วทำลายป่านะครับถ้าย้อนกลับไปเนี่ยการชลประทานทั้งการสร้างเขื่อนไฟฟ้าเนี่ยมันเป็นหน่วยงานรัฐที่ทำลายป่าไปมากที่สุดในประเทศไทยอยู่แล้ว 50 ปีย้อนหลังที่ผ่านมาผมว่ามันถึงจุดที่บอกเฮ้ยเขาจะอ้างว่าเอ้ยมันแค่เป็นป่าที่อยู่ชายป่าเองตรงนู้นนิดตรงนี้หน่อยเองอะไรเงี้ยก็ต้องบอกว่าคือมันต้องถึงจุดจุดนึงที่ว่าเฮ้ยมันพอได้แล้วมั้งคือพอก็คือ enough is enough อ่ะมันถึงจุดที่แบบ หยุดเถอะ มันจะมีหลักการอยู่อันหนึ่งที่ฝรั่งจะเรียกว่า shifting baseline นะครับมันคือการลดลงของความคาดหวังจากต่อสิ่งแวดล้อมของคนในแต่ละยุคแต่ละสมัยนะครับผมยกตัวอย่างขวัญเรียมพี่เล่นน้ำก็อยู่คลองแสนแสบยุคนั้นก็คือเล่นคลองแสนแสบเล่นน้ำได้ถึงยุคหนึ่งผมเชื่อคุณภาพน้ำก็เริ่มแย่ลงคนก็เลิกใช้คลองแสนแสบในการบริโภคอุปโภคแล้วแต่อาจจะยังพอมีปลาให้จับกินได้นะครับจนมาถึงยุคของเราเนี่ยก็คือนั่งเรืออยู่อย่าเหม็นขึ้นมาก็พออย่ามาแตะโดนเราก็พอเลยมันกลายว่าความคาดหวังของคลองแสนแสบมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับแล้วผมว่ามันก็ถึงจุดของไอ้คนรุ่นเรานี่แหละสิ่งแวดล้อมที่ถูกทำลายถูกพังมาตั้งแต่คนรุ่นก่อนๆเนี่ยมันเริ่มส่งผลกระทบที่ชัดเจนมากๆในรุ่นเราแล้วเราก็เป็นยุคที่เรารู้ถึงผลกระทบนั้นเรามีเทคโนโลยีที่จะแก้ไขมันได้แล้วแล้วทำไมเราถึงจะไม่ทำ
นอกจากการสร้างเขื่อนขนาดใหญ่ที่ส่งผลกระทบอย่างเห็นได้ชัดแล้ว อีกหนึ่งปัญหาคล้ายๆกันที่เกิดขึ้นในสเกลที่เล็กกว่า แต่ถูกสร้างในจำนวนที่มากกว่าหลายเท่า นั่นก็คือโครงการ CSR ยอดฮิต การสร้างฝาย ซึ่งหากทำผิดสถานที่ผิดวิธี โดยเฉพาะในลำธารป่าสมบูรณ์ สิ่งที่ได้ก็จะเป็นการทำลายธรรมชาติ ซึ่งตรงข้ามกับความตั้งใจของผู้จัดค่ะ
ถ้าพูดถึงการสร้างฝายค่ะดร.นนท์ที่ไหนควรจะสร้างที่ไหนไม่ควรสร้างคะ
คือเวลาเรามองลำธารเนี่ยนะครับระบบนิเวศลำธารก็จะแบ่งเป็นระบบนิเวศแยกย่อยอีกเต็มไปหมดเลยนะครับมีทั้งจุดที่เป็นอ่าวเข้าไปที่แบบน้ำนิ่งๆหน่อยให้ลูกปลาอาศัยอยู่จุดที่เป็นวังน้ำลึกที่ปลาขนาดใหญ่อาศัยอยู่แม้แต่ตัวแก่งเองเนี่ยก็ยังแบ่งเป็นย่อยๆแบบตอนหัวแก่งก็เป็นปลากลุ่มหนึ่งอาศัยอยู่ในแก่งที่แบบว่ามีหินก้อนใหญ่ๆน้ำมันหมุนวน turbulent มากๆก็ปลากลุ่มหนึ่งปลายแก่งก็เป็นปลากลุ่มหนึ่งคือเวลาบอกว่าปลาตัวนี้อาศัยอยู่ในลำธารเนี้ยถ้าเป็นคนที่รู้จักกันจะต้องแล้วมันอยู่ตรงไหนของลำธารก่อนนะครับมันจะเป็นระบบนิเวศย่อยๆของมันแล้วถึงจะหาเจอคือถ้าหาผิดระบบนิเวศมันก็หาไม่เจอนะครับดังนั้นการสร้างฝายเนี่ยมันเหมือนเป็นการไปทำให้ลำธารมันระบบนิเวศย่อยพวกนี้มันน้อยลงส่วนใหญ่เวลาสร้างฝายคือจะไปเอาหินจากในแก่งน้ำตื้นๆมาสร้างเป็นฝายนะครับพอสร้างปุ๊บเนี่ยน้ำมันไหลเบาลงนะครับ
ค่ะ อืม
น้ำไหลเบาลงมันจะเกิดการตกสะสมของตะกอนที่อยู่ท้ายฝาย
อืม
นะครับอันนี้มันเป็นตัวอย่างที่ชัดมากที่ผมเคยไปงานสำรวจที่ดอยอินทนนท์จะมีปลาที่เรียกว่าปลาค้างคาวติดหินดอยอินทนนท์อาศัยอยู่เป็นปลาเฉพาะถิ่นเลยของดอยอินทนนท์เลยนะครับไม่เจอที่อื่นในโลกนะครับลำธารตรงนี้ผมก็ไปดำดูอยู่ทุกปีจะเจอปลาประมาณสักช่วงใน100 เมตรเนี่ยผมมันจะเจอสัก 20-30 ตัวจนมาปีนึงเนี่ยลำธารช่วงนี้ที่ผมสำรวจเนี่ยถูกสร้างฝายไป 7-8 ฝายมั้งเกิดตะกอนทรายที่ไหลมาทับถมไปหมดเลยคือปลาชนิดนี้มันจะอาศัยมันจะอยู่ก้อนหินใหญ่ๆแล้วก็อยู่ใต้ก้อนหินอีกทีพอมันเกิดทรายตกทับถมไอ้พวกก้อนหินนี้ไปหมดเนี่ยกลายเป็นว่าก็คือปีนั้นไม่เจอปลาสักตัวนึง
อ๋อ
ผมก็เลยบอกเฮ้ยนี่ไงคือเวลาสร้างฝายส่วนหนึ่งที่เขาบอกเป็นข้อดีคือมันจะเก็บตะกอนไว้แล้วเก็บไว้ทำไมอะนะครับคือตะกอนมันควรที่จะไหลเอาไปถึงปากแม่น้ำนู่นน่ะเพื่อไปต่อให้แผ่นดินมันใหญ่ขึ้นให้มันกว้างขึ้นให้มันไม่เกิดการเอาปุ๋ยกลับไปให้ถึงทะเลนะฮะไม่ใช่ว่ามากักไว้ตรงนี้ดังนั้นระบบนิเวศลำธารเนี่ยมันมีความสำคัญมากต่อมันเป็นระบบนิเวศเฉพาะ
อืม ค่ะ
ที่มีความสำคัญมากนะพอมันถูกฝายสร้างไปเยอะๆแล้วมันไปทำลายระบบนิเวศเนี่ย มันเป็นการทำลายความหลากหลายในชีวภาพของเรา ที่สำคัญมากจุดหนึ่ง
เมื่อหลายปีที่แล้วในยุคที่สังคมร่วมกันคัดค้านเขื่อนแม่วง รองศาสตราจารย์ดร.บัญชาขวัญยืน หนึ่งในอาจารย์ด้านวิศวกรรมแหล่งน้ำเคยกล่าวไว้ว่า ในประเทศไทยเขื่อนขนาดใหญ่ที่มีความเหมาะสมในทุกด้านถูกสร้างจนหมดแล้ว ปัจจุบันนี้ควรเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็ก หรือแก้ปัญหาทางอื่นมากกว่า หากประเทศเราใช้วิทยาศาสตร์และข้อมูลความรู้นำหน้าในการตัดสินใจโครงการต่างๆ บางทีก็น่าจะถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราต้องเลิกโครงการสร้างเขื่อน แล้วหันมาฟื้นฟูธรรมชาติซึ่งมีอีกหลายวิธี ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูพื้นที่ชุ่มน้ำตามธรรมชาติ ซึ่งได้ประโยชน์ทั้งการเป็นแหล่งรองรับน้ำยามน้ำหลาก แหล่งอาหารของชาวบ้าน สถานที่พักผ่อนหย่อนใจ ไปจนถึงดูดซับคาร์บอน ซึ่งทั่วโลกก็มีงานวิจัยที่ชี้ชัดถึงประโยชน์อันมากมาย ขอแค่เราใช้วิทยาศาสตร์ในการแก้ปัญหา และให้ข้อเท็จจริงอยู่เหนือผลประโยชน์ การแก้ปัญหาที่ได้ประโยชน์ทุกฝ่ายแบบไม่ทำลายธรรมชาติ ก็คงไม่ใช่เรื่องยากเกินไปค่ะ